วิธีการเขียนรูปดอกบัวสัตตบุษย์ เริ่มจากการขึ้นตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่คูณแปด ช่อง มาร์คโครงสร้างหลักด้วยเส้นประจากจุดกึ่งกลางระหว่างช่องที่สองและสามเฉียงมายังช่องที่หนึ่งและช่องที่สี่ในแถวที่สาม มาร์คโครงสร้างจากเส้นประในแถวที่สามมายังแถวที่สี่ทำทั้งสองฝั่ง มาร์คเส้นเฉียงของช่องที่หนึ่งและช่องที่สี่ในแถวที่แปด เขียนโครงสร้างจากจุดกึ่งกลางระหว่างช่องที่สองและช่องที่สามในแถวที่หนึ่งโค้งลงมาตามเส้นประที่มาร์คไว้จนถึงจุดกึ่งกลางของช่องที่สองและสามในแถวที่แปดทำทั้งสองฝั่ง มาร์คเส้นตั้งกึ่งกลางของช่องที่สองและสามในแถวที่สามแล้วมาร์คเส้นประเป็นสามเหลี่ยม แล้วเขียนโครงสร้างหลักจากเส้นประที่มาร์คไว้โค้งลงมายังแถวที่แปด มาร์คเส้นเฉียงจากจุดกึ่งกลางในแถวที่สามขึ้นไปยังเส้นโครงสร้างในแถวที่สองแล้วเขียนเส้นโครงสร้างตามเส้นประโค้งเล็กน้อยเป็นรูปตัว เอส ใส่ลวดลายข้างในตามต้องการพร้อมกับเขียนก้านดอก เน้นเส้นด้วยปากกาหมึก จากนั้นลงสีตามต้องการ ดอกบัวทั้งสามแบบจะมีลักษณะเส้นรอบนอกโค้งอ่อน ฉะนั้นการเริ่มหัดเขียนลายกนกต่างๆ จึงต้องเริ่มต้นด้วยการถือเส้นรูปทรงดอกบัวเป็นหลักในการเริ่มต้นฝึกฝน